สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ สอง สถิติใหม่ในบุนเดสลีกา ฮาแลนด์ยิง ห้าสิบ ลูก บาเยิร์น มิวนิคยิงสูงสุดใน หนึ่ง ปี เออร์ลิง ฮาแลนด์ยอดกองหน้าทีมโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์แผลงฤทธิ์ได้ทันควัน หลังจากหายเจ็บกลับมาลงสนามในเกมบุนเดสลีกานัดที่เสือเหลืองบุกไปขย่ำวอล์ฟบวก สามต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยสตาร์ทีมชาตินอร์เวย์หายหน้าไปจากทีมตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคม เนื่องจากเจ็บสะโพก แต่กลับมาลงบูได้ในเกมปะทะกับทีมหมาป่าในฐานะตัวสำรอง และแม้เจ้าบ้านนะครับจะขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่สอง แต่ก็มาโดนเสือเหลืองตีเสมอได้จากการสังหารลูกจุดโทษของเอมเล่ชาน ก่อนที่ดอนเยลมาเล่นจะซัดประตูให้อาคันตุกะแซงนำสองต่อหนึ่งในช่วงต้นครึ่งหลัง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ช่วง สิบ นาทีสุดท้าย ฮาแลนด์ลงสนามมาเป็นตัวสำรอง ก็ยิงประตูต่อฝาโลง พาดอร์ทมุนด์กำชัยไปในที่สุด สามต่อหนึ่ง ซึ่งประตูนี้ถือว่าเป็นประตูที่ สิบ จากทั้งหมด เจ็ด เกมในซีซั่นนี้ของหัวหอกล่างยักษ์ ขณะเดียวกันมันยังเป็นประตูที่ ห้าสิบ ในบุนเดสลีกาของฮาแลนด์ด้วยนะครับ ทำให้เขากลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุด ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วัน ที่ซัดประตูในลีกเมืองเบียร์ได้ถึงหลักครึ่งร้อยเมตร ในเกมลีกนัดที่ ห้าสิบ พอดี นอกจากนี้นะครับ คู่แข่งร่วมลีกก็สามารถทำสถิติใหม่ได้เช่นกัน ซึ่งเป็นเกมควันหลงฟุตบอลบุนเดสลีกานัดที่ สิบสาม ในเกมที่จ่าฝูงบาเยิร์น มิวนิคเปิดบ้านเฉือนชนะบีเลเฟล หนึ่งต่อศูนย์ โดยได้ประตูชัยจากลีรอย ซาเน่ทำให้เสือใต้มีเพิ่มเป็น สามสิบเอ็ด คะแนน นำเป็นจ่าฝูงต่อไป ซึ่งประตูของลีรอย ซาเน่ถือเป็นประตูที่ หนึ่งร้อยสอง ในเกมลีกของเสือใต้ตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้บาเยิร์น มิวนิคกลายเป็นทีมที่ยิงได้มากที่สุดในบุนเดสลีกาเยอรมัน ภายใน หนึ่ง ปีปฏิทิน ทุบสถิติที่โคโลนทำไว้ หนึ่งร้อยหนึ่ง ประตูเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก่อนจากไปในคลิปนี้นะครับ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์กดติดตามช่องหลังเกมกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ